風よ、すべてのあやつらに挨拶しておいで。スズランの大丈夫、私がついてる。
俺の技を食らえ。
滅ぶがいい。
大抵万金、誰が止められよう。蜀漢を守り抜かん。
火を吹け。
備蓄の食料を回復。
風よ、すべての邪気一掃。や旋風ローガン。
เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็วสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Samkok fantasy นะครับผมวันนี้ขออนุญาตมาพูดถึงหอ 128 นะครับ เตียวหุยคุงนะ คนไม่ผ่านเยอะนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนทีมตีบอส ผ่านทุกบอสเลยครับ ทีมไหนที่หมีใช้คืออันนี้หมีจะให้ดูเลยว่าทีมหมีเนี่ยตีบอสเนี่ยเกือบหมด 30 หลอดเลยตีเดียวเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุกคนใช้ตีแบบนี้นะ สัก 2 คนก็น่าจะผ่านบอสได้ทุกดันแน่นอนนะครับ แต่ก็มันก็อยู่ที่ค่าพลังด้วยแต่ตัวละครมีผลมากนะครับ เกมนี้คือเกมจกออนไลน์ใช่ไหมครับพี่หมีก๊กอื่นไม่ต้องเล่นแล้วใช่ไหมครับ จริง ๆ ไม่ใช่นะ ตอนนี้เอาจริงๆแค่เริ่มมาตอนนี้ก๊กที่เก่งที่สุดก็ไม่ใช่จกนะอ๋อ กิจกรรมดิงลิงชีขออนุญาตมาโปรโมทสักนิดนึงนะครับ น้องใกล้จะหมดเวลาแล้วอย่าลืมมาทำด้วยนะครับ นี่ ลิงลิงชีเป็นตัวละครที่ตีบอสเป้าเรียวแรงที่สุดเลยครับไม่ถือว่าแรงที่สุดแต่ก็แรงต้นๆนะ แล้วก็ปั้นง่ายมัน 5 ดาวง่ายเพราะมีแจกนะครับ สามารถหาเศษน้องไปทำ UR ขึ้นอีก 5 ดาวได้เลยครับ เอาไปตีบอสนะหรือว่าจะไปตี PVP ตีคนก็ได้ครับ สามารถเลือกได้ เดี๋ยวมีให้ดูลิงลิงชีก่อนไหมง่ายกว่า มีก็ปั้นอยู่แต่ยังไม่ได้ขึ้น UR นะครับ เพราะว่าของหมีตอนนี้หมีว่าหมีมีตัวที่เก่งกว่าก็เลยยังไม่ได้ลงนะครับลิงลิงชีจ้างอยู่ไหนนี่เลยเนี่ยหมีขึ้น UR ได้แล้วครับเนี่ย โอ้ไม่เศษหมีได้เยอะจังวะลิงลิงฉีเนี่ย <laughs> ปั้นจริงจังนี่5ดาวตันง่ายมากเลยนะดีครับ การปั้น UR ลิงลิงฉีให้5ดาวแม็กทำอย่างไรใช่ไหมครับทำกิจกรรมนะครับ ก็อย่างที่บีบอกก็จะมีแจกแล้วน้อง5ดาวใช่ครับถูกไหมครับ ต่อไปก็มาเปิดตรงนี้ นี่ล็อกลิงลิงฉีกับคงเบ้งไว้ก็ได้ แต่บางคนจะล็อกเตียวหุยกวนอู หรือว่า เล่าปี่ก็ได้อันนี้แล้วแต่จิตศรัทธาเลยนะ ชอบอะไรก็เล่นไปได้ แต่ว่าลิงลิงฉีก็จะง่ายสุดเพราะว่ามันมีแจก5ดาวไงถูกป่ะแต่ว่ากวนอูกับเตียวหุยมันเก่งตอน UR จริงๆนะ ถ้าคนเล่นนอกมาจะรู้ครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวไปเจอเตียวหุย528ก็จะรู้เองครับ <laughs> ทั้งถึกทั้งเลือดเด้งทั้งตีโอ้โหโหดมากเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่โหด ดาวน้อยมันยังไม่เก่งครับ ขึ้น UR ก็ถือว่าเก่งนะเตียวหุยอะแต่ต้องขึ้นมีว่าจริงๆประมาณสัก 4-5 ดาวหรือ UR ขึ้นไปอะเก่ง อ่ะจบไปส่วนลิงลิงชีถ้าใครจะทำ UR เป็นตัวฟ้าก็ได้นะครับเปิดจากตู้ธรรมดาก็มีหลุดมาเหมือนกันนะอ๋อ จิตใส่ตัวไหนบ้างโอ้คำถามยอดฮิตเลยจิตใช่ไหมครับอันนี้เอาแบบเป็นตัวของหมีเองนะอันนี้ก็มัน แล้วแต่คนใส่อ่ะอาจจะลองมาดูของหมีเป็นตัวอย่างก็ได้ครับแล้วค่อยไปเลือกเอาก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ของหมีใส่แบบนี้แต่ว่า เดี๋ยวไล่ไปทีละตัวเลยดีกว่าไหมครับ อินจี้หมีใส่เป็นไอ้นี่นะครับทะลวงระเบิดนะแต่บางคนก็ใส่เป็นโล่เพราะว่า โล่คืออันเนี้ยครับนี่เพราะว่าบางคนมองว่าอินจี้มันคือตัวละครที่ตายตัวสุดท้ายอยู่แล้วเขาอาจจะแบบเนี่ยในสนามทุกขุนพลตัวเองที่เหลืออยู่เห็นไหมครับเพิ่มลด damage เปอร์เซ็นต์คือหมีมองว่าถึงไม่ใส่อันนี้ตัวน้องก็ถึกมากแล้วเพราะว่ามันตีดูดเลือดเอา damage ดีกว่าครับเพราะว่าเวลายิงหมูติดคีแรงโคตรเลยถ้าใช้ทะลวงระเบิดอ่ะอันนี้แล้วแต่คนนะครับ เดี๋ยวไปเปิด top save ให้ดูด้วยเนาะจะได้แบบง่ายๆเลยอ่ะอึดสู้ทำศึกนะครับทุกครั้งที่เราปล่อยสาตาปุ๊บเนี่ยจะเด้งฟื้นฟูโทสะก็ทำให้ลกซุน ultimate รัวๆก็ทำให้เรา regen เร็วครับก็ช่วยได้ทำให้ปาร์ตี้ตายยากนะครับเนี่ยตอนนี้มีโลซก3ดาวแล้ว regen แรงโคตร เรามีช่วยลด damage ด้วยนะครับ ต่อไปจูโล่งหมียังไงว่าไงก็ทะลวงระเบิดอยู่ดีอะเพราะว่าเวลาติดคีมันแรงมากเลยนะยิ่งตอน3ดาวอะ เดี๋ยวพูดแต่ตัวนิยมแล้วกัน อ่ะต่อไปพี่แท้งนะครับตัว R นะครับหมีใส่ป้องกันต่อเนื่องนะ ให้มันตายยากๆเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเน้นตายยืนนานๆสะท้อนฝั่งตรงข้ามมากกว่านะครับ ลิงลิงชี้มีใส่สู้จนตัวตายนะครับบางคนก็อาจจะไปใส่เจ้าทะลวงระเบิดก็ได้นี่แล้วแต่จิตศรัทธา ต้าหลงหมีใส่เนี่ยครับสู้จนตัวตาย คงเบ้งให้ใส่นี่ ยิงแล้วลดโทสะฝั่งตรงข้ามเพราะว่ามันยิงหมู่เดี๋ยวหมีพาไปให้ดูดีกว่า เป็นความเห็นส่วนตัวนะสามารถเอาไปประกอบการตัดสินใจได้นะครับ นี่จูล่งเห็นไหมครับส่วนใหญ่ก็ 90% ทะลวงระเบิดนะมายุลูก็ใช้ทะลวงระเบิดจิตได้เพราะว่าตัวของมายุลูเวลาฝั่งเราตีใช่ไหมจะออกไปทิ่ม เวลาออกไปทิ่มเนี่ยก็หมายความว่าถ้าเกิดเราตีแล้วติดคีมันจะแรงมากครับอย่างตัวหมีเนี่ยหมีว่ามายุลูตีบอสเก่งมากนะ คือออกไปตีเนี่ยแสนกว่าแสนกว่า150,000แรงมากครับ เอาไล่ทีละอ่ะจูล่งนี่ก็ใส่ทะลวงระเบิดแต่บางคนอาจจะใส่ถึกก็ได้นะใส่โล่ก็ได้ถ้าเกิดอยู่แนวหน้าแล้วแบบไฟอันนี้คือเขาใส่ระเบิดเอา damage ไปเลยเพราะว่าตัวเขาอัดถึง5ดาวไฟแล้วไงมันตัวมันถึกนะครับนี่ของเบ้งทุกคนใส่นี่กันหมดคือเพลิงพิโรธนะครับเห็นว่าเมื่อปล่อยโทสะออกมาจะลดค่าโทสะฝั่งตรงข้ามมันได้ดีเพราะว่าตัวของเบ้งจะเป็นตัวที่ เริ่มมาแกจะเรียก เรียกฟ้า <laughs> เรียกดินพยากรณ์อะไรของแกนั่นน่ะเสร็จแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ขงเบ้งจะใช้ท่าไม้ตายเปิดก่อนตลอดทีเนี้ยมันพอไปยิงไปเสร็จลดโทสะฝั่งตรงข้ามโทสะฝั่งข้ามไม่เต็มเราก็ได้เปรียบครับเนี่ยแหละหลักๆของขงเบ้งนะ เกียงอุยใส่ดาบนะครับเกียงอุยไม่ค่อยเห็นคนเล่น ตังไปจะมี2ทางเลือกคือใส่ดาบไม่ก็ใส่โล่อันนี้คือเขาอาจจะเอาเวถึก ก็สามารถเลือกได้ครับไม่ผิดอะไร อย่างที่บอกครับคือเราชอบอะไรเราก็ใส่อย่างนั้นไปครับไม่มีอะไรผิดถูกนะ อ่ะเนี่ยใส่ดาบหนึ่งอ่ะ นี่เห็นนะโลซกเขาก็ใส่เหมือนหมีครับเวลาใส่สัตนาเทพมาก็ฟื้นฟูโทสะก็ทำให้โลซกอันติเร็วนะครับ นี่อินจี้เห็นไหมอย่างที่หมีบอกส่วนใหญ่เขานิยมโล่แต่ว่าหมีชอบติดคีแรงๆมากกว่านี่แต่คนเพราะว่าหมีมองว่าตัวอินจี้มันถึกมากนะเลยไม่จำเป็นต้องใส่นะครับอันนี้แล้วแต่คนเนาะแล้วแต่จิตศรัทธา เดี๋ยวหมีไปดูกด PVP ตรงนี้ง่ายกว่า ไล่ทีละเรื่องไปเลยโอ้มันถีบกูตกมา <laughs> เมื่อวานมึงท็อป10อยู่เลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวว่างๆค่อยตีตอนนี้ยอมไปก่อน เอาแต่ตัวที่ยังไม่กดนะอ่ะปูฮูหยินถ้าเกิดอย่างนี้แปลว่าเขาเอาปูฮูหยินไปวางข้างหน้าเพราะว่าเอาให้ตายยากๆครับส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้แหละ ซุนกวนโล่เลยซุนกวนส่วนใหญ่ก็ต้องวางหน้าอยู่แล้วนะเป็นแทงนะ จะมีกดแต่ตัวยังไม่ลิปโป้มีคนเล่นด้วยว่ะลิปโป้ระเบิดโทสะเลยครับเน้นตีแรงนะนี่ใส่โล่แล้วใช่ไหมว่าแล้วเชียว เตียวเซียนใส่เหมือนไอ้นี่ครับอะไรนะโลซกเหมือนกันเลยเนี่ย พอเราใช้อัลติเมทก็เอ้ยไม่ใช่พอเวลา ฝ่ายเราปล่อยสตาร์เทพเด้งโทสะครับอันนี้ก็ดี อ่ะต่างไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นดาบสัก 90% นะครับไม่ผิด หลักๆตัวมันก็ใช้อยู่แค่นี้แหละ ในวีคเนี้ย เนี่ยสองพี่น้องก็ใส่อะไรประมาณนี้ครับบางทีเขาก็ใส่โล่2ตัวก็แล้วแต่เลย อยู่ที่ว่าไปทำอะไรถ้าอยู่แนวหน้าใส่โล่ดีกว่า เห็นป่ะชางชิงเฉินเนี่ยอันนี้ตัวฟรีครับเขาปั้นเนี่ยไปอยู่ข้างหน้าก็โล่อันนี้น้องกวนอันผิงโอ้ยนี่ขึ้น UR แล้วว่ะน้องโอ้โหคนนี้เขาปั้นขึ้น UR เลยว่ะ เขาหาเศษมาจากไหนวะเนี่ยมียังมีเศษไม่ได้ขนาดนี้เลยอ่ะ กวนอันผิง UR แซบนะหมีบอกก่อนเลยทำไปเล่นไป ใส่ไอเนี้ยครับ อึดสู้ทำศึกปล่อยสัตตาเทพเด้งโทสะ มายูรุใส่ส่วนใหญ่ทะลวงระเบิดอย่างที่หมีบอกอะครับ เห็นไหมถ้าเกิดสังเกตข้างหน้าเขาจะโยมใส่โล่เพราะว่าเน้นแบบเอาไปยืนตายยากๆแล้วก็ให้จูล่งไล่เสียบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หมดแล้วแหละหลักๆก็ใช้กันอยู่แค่นี้ครับตัวละครโอเคจบไปส่วนจิตเนาะลองไปเลือกสรรใส่ดูได้ครับ หอ128ผ่านยังไงโอ้โหอันนี้บอกเลยเตียวไอจิวทงจิวท้ายนี่เด็กเลยนะเจอเตียวหุยเข้าไปเดี๋ยวรู้เลยครับใครยังไม่ถึงเนี่ยพอดีหมีกดผ่านไปแล้วอะคือตอนแรกหมีว่ามันไม่ผ่านแต่มันผ่านนะ ตัวที่มันผ่านของหมีใช่ป่ะก็คือยอดบุรุษจูล่งเหมือนเดิมเลยครับนี่จูล่งอันเนี้ยหมีวางขวาบนนะเผื่อใครไม่ผ่านเตียวหุยอะวางขวาบนใช้พัดเปิดก่อนเพราะว่าจะไปดูดโทสะฝั่งตรงข้ามทำให้เขาเตียวหุยโทสะไม่เต็มแล้วก็เด้งมาให้เราได้ก่อนไม่งั้นก็โดนมันฟาด2ทีตายเลยนะครับ จูโล่งหมี skill อะไรบ้างดูพลังแฝงเลยครับนี่มีใส่2กับ2นะครับเผื่อใครจะเอาก็ได้ตามสบาย พลังแฝงหมีใส่ตัว sup ใส่ขงเบ้งเพราะว่าเราต้องรีบเปิดก่อนเลยครับเพราะงั้นพี่หุยนี่กระโดดทับอยากรู้พี่หุยโหดไปดูคลิปที่หมีเคยลงอ่ะผ่านหอ600นั่นน่ะนั่นแหละพี่หุย อย่างตึงอ่ะตัวตึงเลยนะ เฮ้ย ใครเอาดาบไปวะแป๊บนึงนะครับเอาแล้ว อยู่ดีก็มาแอบเปลี่ยนกันได้ยังไงเขินเลยแล้วเนี่ย หลังๆหมีก็เล่นอยู่แค่นี้แหละหมีว่าจะใช้ทีมนี้เล่นยาวเลยเดี๋ยวดูก่อน จูล่งหมีใส่เป็นในส่วนทะลวงระเบิดนะคือต้องเน้นให้มันติดคีย์อะเน้นให้มันติดคีย์มันจะแรงครับหลักๆก็ใส่แค่นี้เอง skill ถ้าเกิดสมมติจูล่งจะเป็นคนผ่านแนะนำให้โยนของมาให้ล่งด้วยนะครับลากของของตัวที่ดีที่สุด อีกตัวนึงที่สามารถผ่านได้แล้วจูล่งก็คือเจ้าตังไปครับ ตังไปมันเป็น ต้อง UR ขึ้นไปนะมันเนี่ย มียื่นขวาบนหมีผ่านอะแล้วมีเซตแค่นี้อันนี้หมีผ่านเลยอันนี้ลองดูแล้วกันสำหรับเตียวหุย528นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ถ้าไม่ใช่จูล่งใช่ไหมก็เป็นในส่วนตังไปเลยครับก็ตัวฟรีเลยเปิดได้เลยครับจากตู้แจกนี่ตังไปอยู่นี่ครับ นี่ น้องจะมีอมตะครับแล้วก็ทุบ skill เดียวแรงดูดเลือดด้วยก็สามารถสู้กับเตียวหุยยืนได้เลยอ่ะก็มี2ตัวนี้แหละตัวอื่นไม่แน่ใจเอาเป็นตัวที่เพื่อนๆ damage แรงอ่ะที่แบบมีเด้งเลือด ลิงลิงฉีพอได้นะแต่หมีไม่แน่ใจจะยืนได้หรือเปล่าแต่คือหมีเคยไปลองแล้วตาย <laughs> เตียวหุยมันทุบ2ทีตายเลยอ่ะ ในส่วนคนสู้ได้ก็จะมีแค่จูล่งนะครับกับ เนี่ยตังไปแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบ อาจจะไม่ได้เล่นแบบหมีก็ได้มีตัวอื่นที่ดาวเยอะก็ลองดูคิดว่าผ่านลองเซตเปเดียวกับหมีดูนะประมาณนี้นะครับมันผ่านไปแล้วขออภัยนะครับ มันไป529แล้วอ่ะ เนี่ยทีมหมีตึงครับบอกเลยไม่ติดไม่เติดอะไรทั้งนั้นอ่ะ อันนี้ให้นี่แค่นี้ครับจบแล้วมีแท้งโอเค แต่อย่าลืมถ้าเกิดเจอ6ตัวให้เปลี่ยนโทสะด้วยนะครับเนี่ยให้ใช้เป็นไอ้นี่ แล้วยิง6ตัวไปลดโทสะอ้าวอันนี้2-2แล้ว ตรง2ก็ โอ้โหตัว คู่หูคู่หาดีกว่า2ตัวเนี้ย งั้น ลองนี่ก่อน อ้าวยังผ่านเลยโอ้อินจี้เลื่อนไม่ลดเลยครับบอกแล้วจริงๆอินจี้มันไม่ต้องไปใส่โล่ก็ได้หมีว่าคือตัว คืออันนี้มีซีดาวมีซีดาวฟ้าด้วยแหละมันเลือดมันถึกครับแรงด้วย โอ้สบายเลยตัวเดียวผ่านยาวๆเลยนะ กด600ก็ผ่านตอนนี้สบายครับก็ประมาณนี้แหละ เกมนี้เป็นเกมจกออนไลน์ใช่ไหมครับพี่หมีแม่งเล่นอยู่ก๊กเดียวแล้วก๊กอื่นไม่ต้องเล่นหรอไม่จริงครับเกมนี้หมีบอกเลยจริงๆก๊กที่เก่งที่สุดคือก๊กกลุ่มครับมีดูทีมหมีเลยลงเยอะสุดคือกลุ่มครับเนี่ยเห็นนะตังไปเจ้า พี่น้องตระกูลพั่วสองพี่น้องนี่ก็กลุ่มโลซกงอนี่ก็กลุ่มครับเพราะนั้น <laughs> จกหมีเล่นแค่ตัวเดียวเองตอนนี้ถามว่าจกเก่งไหมคือต้องบอกว่าจกมัน ตัวคีย์จริงๆที่จริงๆตอนนี้จูลงแบกได้เลยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบไปปั้น กวนอูกับเตียวหุยเล่าปี่ใช่ไหม ต้อง UR จริงๆมันเล่นได้แต่3ดาวแหละแต่ถ้าไม่ UR ก็ไม่ค่อยเก่งครับหมีพูดจริงไอตัวพวกนี้มันปั้นเร็วกว่าเยอะก็เลยแนะนำตัวพวกนี้มากกว่าคือจกมันเก่งจริงๆตอนกวนอูกับเตียวหุยมาครับเตียวหุยอีกประมาณ4ตู้ SP อ่ะตัวนั้นนะเก่งโคตรแล้วก็กวนอู แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเรียงนะกวนอูอ่ะเกือบกวนอูอ่ะตัวเกือบสุดท้ายเลยตัวสุดท้ายเล่าปี่อันนี้เดี๋ยวมีเรียงจกให้นะเผื่อใครจะเล่น ตัวต่อไปอ่ะฝั่งอื่นแต่ว่าผ่านไปอีก4ตู้ก็จะเป็นเตียวหุยพอเตียวหุยเสร็จแล้วเนี่ยต่อไปคือกวนอูกวนอูนี่นานมากเลยนะ ถ้านับจากเซฟนอกก็2ปีแต่ว่าหมีไม่รู้เซฟไทยเขาอาจจะแบบ อยากทำยอดขายเขาก็ตัดเขาก็รัดมาได้ครับถ้าเขาจะทำอ่ะแล้วก็เล่าปี่ตัวสุดท้ายเล่าปี่ไม่ต้องไปเก็บแค่จริงๆเตียวหุยกวนอูถ้าเกิดมีงบอีกก็เอาจูกัดเหลียงแค่นี้ก็พอแล้วเล่าปี่ไม่ต้องก็ได้ครับแค่นี้ก็โคตรเทพแล้ว ไม่จริงนะบอกได้เลยว่า จกเอ้ยตอนนี้เก่งสุดตอนในบรรดาก๊กเลยคือก๊กกลุ่มนะครับ จกนี่ก็มีก็ลงให้ดูเห็นไหมมีแค่จูลงตัวเดียวนะครับแต่ก็เพื่อนๆที่ปั้น3พี่น้องมาสัก 4-5 ดาวขึ้นไป UR ก็สามารถลงได้หมีว่าสู้ตัวพวกนี้ไม่ได้ถ้าถามหมีเพราะว่าตัวพวกนี้มันทำดาวไวแป๊บเดียวก็5ดาวไฟแล้วอะ อ่ะจบไปส่วนคำถามพี่หมีครับเดี๋ยวนี้จกออนไลน์ไม่ใช่ใช่ไหมเพื่อนพี่ไม่จริงครับก๊กกลุ่มตอนนี้เก่งสุดบอกได้เลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนทีมตีบอสที่ดีที่สุดนะอันนี้หมีคิดของหมีเองแต่หมีก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีดีกว่าหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้เอาเรียกว่าเป็นแนวทางแล้วกันเผื่อใครแบบต้องการจิตใช่ไหมครับจิตต้องการจิต4ดาว5ดาวขึ้นไปมันก็ต้องทำทีมครับถ้าเกิดไม่ทำทีมมันไม่ผ่านมันเล่นยากครับหมีบอกได้เลยนะเกมเนี้ย เนี่ยเห็นไหมได้5ดาวใส่3อันแล้วเนี่ยเดี๋ยวมีขาดอันนึงหมีสบายแล้วเห็นไหมนี่จูลงกระทิมทีเดียวระเบิดอะ ประมาณนี้แหละครับ ทีมใช่ไหมแป๊บนึงนะขออภัยแป๊บนึง ตอนนี้หมียังไม่ได้ไปตีเตียวกกนะเพราะหมียังไม่ไปตีตั้งโต๊ะเพราะว่าถึงไปตีตั้งโต๊ะตอนนี้ก็ไม่มีทีมครับเดี๋ยวไว้ค่อยพรุ่งนี้ เนี่ยตั้งโต๊ะมันต่างโต๊ะมันจะได้4ดาวเห็นไหมริปโป้ก็จะได้5ดาวครับแต่ว่าริปโป้ตัวสุดท้ายเนี่ยยากก็เอาไว้ก่อนก็ได้ตอนนี้ให้เรามาโฟกัสที่อินจี้ก่อนก็ได้ครับขอให้คนตีตัวนี้ให้ผ่านก่อนอ่ะเดี๋ยวหมีขึ้นทีมของหมีให้ดูนะ มันเอาทีมนี้มาอีกแล้ว แป๊บนึงนะครับ อันนี้ของหมี ที่หมีเล่นนะครับ โลซกมาอยู่ตรงนี้ มายุลูหมีเอามาแทนอินจี้นะเพราะว่า damage มายุลูถ้าตีบอสดีกว่า ถ้าเกิดสมมติเขาให้เพื่อนๆไปอยู่ อุ้ยเมาส์ ค้างครับ แป๊บนึงนะโอเค ถ้าเกิดสมมติเขาให้เพื่อนๆไปอยู่เวแรกเนี่ยให้ใช้ ไอเนี้ยครับก่อนเนี่ยอันแรกเลยเนี่ยมันจะตีหมู่แต่ถ้าเกิดเขาให้เพื่อนๆเนี่ยไปอยู่2กับ3เนี่ยบอสมันจะเหลือตัวคนเดียวแล้วก็ให้ใช้พัดกับไอเนี้ยครับธนูแค่นี้ครับจบแล้ว ต่อไปเป็นในส่วนจิตนะครับเนี่ยจูโร่หมีก็ใส่ของเบ้งตลอดนะเพราะว่ารีบเปิดเพราะว่ามันไม่ได้ให้เรายืนนานอยู่แล้วครับตัว damage พยายามเน้นแต่ตัว damage 3ตัวให้ของม่วงให้หมดก่อนครับส่วนตัวอื่นที่เป็นแทงไม่เป็นไรเอาขอ damage หนักๆไว้ก่อน แล้วแน่นอนว่าการใส่เนี่ยหมีใส่เป็นไอ้นี่หมดเลยครับเนี่ยไอ้ถ้าอย่างจูล่งก็ทะลวงระเบิด มายุนลูกทะลวงระเบิดนะครับแล้วก็สู้จนตัวตายก็เป็นในส่วน ตังไปแต่ว่าจะเอาลิงลิงฉี่มาลงก็ได้นะแล้วแต่จิตศรัทธาเลยจะเอาถ้าเกิดสมมติแบบทีมมันยืนได้จริงเนี่ยเอาตัวแท้งออกไปก็ได้ครับเราเอาลิงลิงฉี่ออกมาก็ได้อะไรประมาณนี้โดยรูปการทีมจะประมาณนี้ครับใส่จิตตามนี้เลยเนี่ยจะเล่นแบบนี้ก็ได้ ลิงลิงฉีนี่นะครับแทงชิงต้าหลงก็ได้นี่เห็นนะแค่นี้จะได้ damage แบบล้นๆแล้วแต่ว่าหมีของหมีมันตีได้แล้วไงหมีก็เอาแค่นี้แหละแค่นี้ก็พอแล้วประมาณนี้นะครับเอาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนการเล่นเลยแล้วกันนะครับ เรามาดูในส่วนการตีบอสนะครับอันนี้คือทีม1นะไม่ใช่ทีมหมีมีอยู่ทีม2นะครับซึ่งทีม1หน้าที่ก็คือการกำจัดกีกี้ให้เร็วที่สุดนะครับ ก็อาจจะเอาเป็นตัวตีหมู่มาก็ได้อย่างอินจีก็ได้ครับยิงหมู่นะหรือไม่ก็จูลง SP ก็ได้ครับ ถ้าไม่มีก็เน้นเป็นพวก damage ตีเดี่ยวก็ได้ครับเอาไงก็ได้ขอให้มอนตายไวๆนะครับอย่างพี่น้องตระกูลพั่วก็ได้ดิงดิงฉีก็ได้เห็นไหมครับอย่างตี้นี่เขาใช้ดิงดิงฉี จริงๆตี้หมีถ้าหมีเอาดิงดิงฉี มาแทนตัวแท้งตัวหนึ่งอะ damage น่าจะแรงกว่านี้แต่ไม่เป็นไรครับผมสามารถเอาของเบ้งลงสนามแบบไม่เอามาคู่หูได้ด้วยได้ครับแต่ว่าต้อง ให้จูลง3ดาวก่อนนะมันจะเด้งโทสะนะครับ อันนี้เดี๋ยวทีมเขาจะตายแล้วเดี๋ยวทีมหมีจะได้ออกโรงแล้ว อันนี้คือเขาทำ damage ช้าไปนิดนึงอ๋อมันก็เลยแบบ damage บอสเลยไม่ค่อยครับเต็ม30หลอดอ่ะตอนนี้ตาตี้หมีนะครับเดี๋ยวเรามานับดูมาหยุนลู่ออกไปทีแทงกี่ที1ทีเอา2ทีแล้วนับ3ที4ที5ที6อ้าว7 8 9โอ้โหมายุนลู่เอาเรื่องเลยว่ะ9ทีแล้วนะ10 11เอาเรื่อง12อันนี้เราสะท้อนตายก่อนนี่ถ้าเกิดสมมติไม่โดนสะท้อนก็ชนะเลยนะครับแต่ว่านี่ไงลิงลิชิปีนี่1,300,000ครับหายไป26หลอด คือถ้าเกิดสมมติหมีเปลี่ยนตัวแท้งออกไปตัวหนึ่งเอาลิงลิงฉี่มาน่าจะตาย turn หมีเลยก็ประมาณนี้แหละครับก็เลยขออนุญาตแนะนำมาแชร์ทีมแล้วกันเผื่อใครที่แบบติดบอสลองทีมแบบหมีดูประมาณนี้นะครับ แล้วนี่คือทั้งหมดของวันนี้ก็ขอให้คนเล่นเกม Samkok fantasy มีความสุขเผื่อใครอยากให้ทำไกด์อะไรก็บอกได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ